ที่ประชุมตอนบ่ายวันอังคารโต๊ะคุยงานมีแต่งานทั้งนั้น ทุกนาทียืดเวลายาวนานนานนานยิ่งกว่านานเจ้านายคงมาจากดาวอังคารพูดอะไรไม่เข้าใจสักครั้ง แถมเป็นคนที่ไม่เคยรับฟังนัดประชุมเพื่ออะไร ยังดีที่มีเธอ นั่งตรงกับฉันสบตายังเข้าใจ เปลี่ยนวันที่แสนจะน่าเบื่อให้มีความหมาย เพิ่งจะรู้ว่ามีนางฟ้าที่อยู่ในที่ทำงาน เปลี่ยนโลกนี้ให้มีสีสันจนอยากจะขอมองนานๆนี่มันคือในฝัน เพียงได้เจอเธอเท่านั้นฉันรอตั้งนานโอ้ดาวอังคาร
เป็นเพลงที่ฟังเพราะฟังเพลินแล้วก็มีความหมายสนุกสนุกด้วยนะคะขอต้อนรับเจ้าของบทเพลงค่ะหนุ่มว่านธนกฤตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มที่มาจากดาวอังคาร
ก็ใช่ครับมา
เออ
ครับผมมาจาก
บินตรงมาเลย
บินตรงมาที่นี่เลยครับมาหา Madam นี่แหละครับ
โอ้ยดีใจมากเลย <laughs> ฟังเพลงสดๆให้ฟังกันตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับครับผม
ทำไมถึงมาเป็นเพลงนี้ได้ไปแอบแต่งไปแอบซุ่มตอนไหนเนี่ย
อ่าไปซุ่มตอนช่วงประมาณปีที่แล้วครับ
เออ
คือตอนช่วงนั้นเนี่ยผมต้องเข้าไปซ้อมคอนเสิร์ตในในที่ที่มันมีคนทำงานออฟฟิศเยอะมาก
อืม อ๋อ
ก็ก็เลยจะได้เห็นพฤติกรรมของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับอยู่เยอะเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเขียนเพลงที่เป็นเพลงเพลงรักของพวกเขาสักเพลงหนึ่งดีกว่า
ค่ะ เออเออ เออ ค่ะที่จะที่แรกอะฟังชื่อเพลงเหมือนกับว่าอุ๊ยกำลังจะแต่งไปนอกโลกนะเนี่ยจะพูดถึงดาวอังคารดาวพลูโตอะไรต่ออะไร
อ๋อครับครับ ไม่มีครับ
ไม่ใช่เลยเออ
ไม่ใช่เลยครับก็คืออย่างผมก็จะความหมายจริงๆก็คือดาวอังคารคือ
ค่ะ
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในวันอังคารดาวของวันอังคารครับ
อ๋อ ค่ะแล้ววันอื่นไม่สวย
ก็พอดีว่าช่วงที่แต่งเพลงเป็นวันอังคารพอดี
อ๋อตายละถ้าวันพุธนี่เป็นดาวอะไรเนี่ย
ครับ ก็เดี๋ยวเราเพลงหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวเป็นเพลงดาวพุธ
นะ ไอ้ครบเจ็ดวันเลยดีกว่า
ได้ครับ
<laughs> แหมเป็นคนที่ช่างสังเกตอย่างที่บอกนะคะคือเห็นอะไรใกล้ตัวก็มาดัดแปลง
ครับ ครับผม
เป็นมุมมองของนักแต่งเพลงนี่แล้วฟังดูก็เพราะมากนะ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์
จากที่เราเห็นปัจจุบันเห็นยังไงซ้ำท่านเรานึกไม่ออกแล้วว่าทำไมเป็นเพลงนี้จะเป็นยังไงมันต้องเป็นกิจวัตรอ้าวเช้าขึ้นมาแต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นอาขยานนะ
<laughs>
แต่นี่เป็นเพลงแถมเป็นเพลงรักด้วยนะคะทำให้ดาวอังคารหรือว่าออฟฟิศที่เราดูแบบ
ครับครับ ครับ
ซ้ำซากเบื่อหน่ายจำเจเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย
ก็ ใช่ครับก็ความหมายที่สุดท้ายที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกวันทำงานเนี่ยเป็นสีชมพูไม่ใช่แค่วันอังคารอย่างเดียวครับ
เออ ค่ะ อ๋ออันนี้เลยเถิดไปถึงวันอื่นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหมีความหมายดีนะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญ เอ็ม วี พี่ดีใจมากเลยที่มีพี่ต่ายเพ็ญพักอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ครับคือเรื่องเนี่ยครับผมคุยกับทางทีมงานที่
อืม
Spicy Disc ว่าเราทำให้มันหลุดโลกไปเลยดีกว่าไหนไหนไหนเพลงเนี่ยมันพูดถึงเรื่องความรักที่ทำงานก็เป็นเรื่องปกติแล้วเราทำภาพให้ออกไปนอกโลกไปดาวอังคารกัน
อ่า ค่ะ อืมอืม
นั้นโต๊ะทำงานผมก็จะเปลี่ยนเป็นยานอวกาศเฉยๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เพลงมันจะพูดถึงเรื่องของการเดินทางข้ามผ่านกาลเวลา ผมก็จะคิดว่าผู้หญิงที่ไม่ว่าเราจะมองเขาในงานอะไรก็ตามแล้วเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสวยเสมอเนี่ยก็จะเป็นพี่ต่ายเพ็ญพัก
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งมีความเคารพนับถือกันเป็นแม่ลูกอยู่แล้วครับก็เลยโทรไปเชิญมีครับมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้หนูหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ่าตอบกลับมาว่า
ได้เลย
ยังไม่ทันรู้เลยทำอะไร
ผมว่าเฮ้ยฟังฟังเรื่องก่อนไหมครับเพราะว่ามันจะมันจะเลอะเทอะหน่อยนะนะครับ
เออเขาไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยครับด้วยด้วยความน่ารักมากครับ
เออ เออเขาเชื่อใจเราแหละ
ครับผม
ค่ะแล้วนอกจากพี่ต่ายมีสาวๆอีกห้าคนที่มาจากไหนคะ
ก็เป็นเป็นแคมเปญที่ทำกันสนุกสนุกครับก็คือเหมือนหาผู้หญิงที่เป็นดาวออฟฟิศห้าคนมาเล่นมิวสิกวิดีโอตอนแรกที่ผมประกาศข้อมูลนี้ออกไปเนี่ยก็คิดว่าเรามีเวลาสิบวันอาจจะได้คนเข้ามาประกวดสักร้อยคนนะครับก็ก็
เออ อืม ค่ะ เออ ค่ะ เออแต่ที่ไหนได้
ผมมาพันเจ็ด
โอ้โหอย่างนั้น
เลือกกันตาชื้นเลยครับในวันที่ต้องเลือกมาห้าคนเนี่ยครับ
เหรอ คือสวยมากเลยเหรอสวยๆอย่างนั้นเลย
คือสวยสวยกันคนละแบบแล้วก็บางคนเนี่ยก็ทำงานแบบไม่เหมือนกันบางคนทำงานบนเครื่องบินบางคนทำงานในโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนส่งที่ทำงานของตัวเองมาผมก็เออน่ารักจังเลยมีพฤติกรรมใช่ครับ
อ่า อืม อ๋อ เออร่วมสนุกกัน แล้วที่ห้าคนเนี่ยต่างอาชีพกันไหม
ต่างครับต่างหมดเลยแต่ว่าก็ก็เราก็อนุมานว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำงานที่ที่ไหนก็ตามก็เป็นพนักงานออฟฟิศทั้งนั้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะโอ้โหอันนี้คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดและที่สำคัญเราย้ายบ้านใหม่ด้วย
ครับ ครับผม
มาอยู่ที่แน่
อยู่ค่ายนี่ฮะ Spicy Disc ครับ
ที่ไม่ไม่เปิดเผยเลยนี่ไม่เห็นเลยไม่รู้เลย
<laughs> ก็เนี่ยครับ
ทำไมล่ะคะเหตุผลหรือว่าที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปก็คือเมื่อตั้งแต่ตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาผมเป็นศิลปินอิสระอยู่พักหนึ่งครับก็หมดสัญญาฉบับที่แล้วแล้วก็ยังยังค้นหาอะไรบางอย่างกับตัวเองอยู่ว่าเราเราอยากจะทำงานเองเปิดค่ายเองเล็กๆไหมหรือว่าจะลองเสนอเพลงกับค่ายต่างๆดูเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ยมาลงเอยที่บ้านใหม่
อืม อ๋อ ค่ะ เออ อืม
Spicy Disc เพราะว่าเหมือนมีความชอบบางอย่างที่ตรงกันรสนิยม
ค่ะ อืมอืม
ใกล้เคียงแล้วก็เหมือนไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับไอตัว
ค่ะ
demo ที่ผมส่งไปมากนะ
เออค่ะคือตอนนั้นคือเราก็แต่งเพลงอย่างที่บอกว่าเงียบๆอยู่อิสระอยู่
ครับ
ก็ส่งไปหลายที่แต่ว่าที่นี่คือตรงกับเราที่สุด
ใช่ครับที่นี่ส่งไปไม่กี่ที่ครับเพราะว่าความเป็นจริงเราตั้งใจว่าอยากจะทำเองเลยด้วยซ้ำครับเป็นค่ายเล็กๆครับ
เออ อ๋อตั้งค่ายเองแต่ว่าการที่เราเป็นคนคิดเยอะคิดหลายชั้นแต่งเพลงเองภาษาก็โดนๆเยอะเนี่ยมีเคล็ดลับบ้างไหม
ครับ เคล็ดลับคือผมมองภาษาไทยเป็นเรื่องสนุกเสมอเพราะว่าอย่างหนึ่งหนึ่งคำมันมักจะมีหลายแง่มุมของความหมายนะครับเหมือนเรามองแก้วใบหนึ่งเราจะมองหลายๆแบบวันนี้เราอาจจะอยากจะมองหูแก้วอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องมองว่ามันต้องใส่น้ำอย่างเงี้ยครับก็อย่างเช่นเดียวกันอย่างอย่างตอนเขียนเพลงระยะปลอดภัยอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติที่ต้องนับวัน
อืม อ่าอ่า อืม อ๋อ อ่า อ่า ใช่ตอนนั้นโอ้โหพี่ฟังเพลงชื่อเพลงมึนตึ๊บเลยอ่ะยังไม่ฟังเพลงแล้วโอ้อะไรเนี่ยอะไรจะพูดถึงอะไรเนี่ย
ใช่ไหมฮะ อะไรแบบนั้นเป็นต้นหรือว่าเพลงอยู่บำรุงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นนามสกุลส่งท้ายต่อใครอาจจะเป็นคำก็ออยู่บำรุงรักษากันอยู่ดูแลกันไปเนี่ยครับก็มองมันเป็นความหมายที่ที่อีกแบบหนึ่ง
อ่า ของอ่าของใครบางคน เออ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  ก็เลยกลายเป็นคนพิเศษเลยแบบเวลาคนนี้แต่งเพลงอะไรขึ้นมานะจะต้องฟังก่อนอย่าไปตัดสินจากชื่อเพลง
ฟังชื่อก่อนเออดูชื่อก่อนแล้วก็ลองฟังสักรอบสองรอบครับอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ครับ
เออ อืมอย่างพี่ไปไกลนอกโลกไปแล้วไงดาวอังคารอ่ะ
กลับมาก่อนครับมาดามครับผม
กลับมาเอออยู่ที่ออฟฟิศเราเหมือนเดิมแต่งตัวสวยๆอืมมีงานต่อไปไหม
ครับผม ครับผม มีครับก็จริงๆคุย
ค่ะ
plan กับ Spicy Disc ไว้ก็น่าจะทำเพลงต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นคราวนี้เป็นเพลงช้าซึ่งคราวนี้มันเป็นโปรเจกต์พิเศษเป็นเพลงที่ผมไม่ได้เขียนขึ้นมาเอง
ค่ะ เออ
ครับเป็นเพลงฮิตทั้งหมดทั้งหลายแหล่ของค่าย
ค่ะ
Spicy Disc เนี่ยแล้วก็จะมีวงน้องๆหลายๆคนแล้วก็รวมถึงผมด้วยเลือกเพลงเหล่านี้
อืมอืม ค่ะ เออ เออ
มา cover ใหม่มาทำดนตรีใหม่
เออ ค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นคือเพลง
ชื่อเพลงว่าเพลงรักเก่าครับของของ Friday ครับ
เพลงรักเก่า อ๋อของคุณบอยก็อ๋อคุณบอยไตร
ของพี่บอยไตรครับและวง Friday
อืมทำไม ไปชอบไปปิ๊งอะไรตอนนั้นรู้สึกเพลงนี้นานแล้วนะ
คือเพลงนี้มันมันกระทบใจผมมากแล้วก็กระทบใจเพื่อนๆนักดนตรีทุกคนที่ที่เชิญมาอัดเพลงนี้นะครับ
อืม เออ เออ
คือทุกครั้งที่เราเรานั่งคุยงานกันจนถึงเวลาหนึ่งสักดึกๆเนี่ยจะเริ่มแบบ เออเฮ้ยร้องเพลงนี้ดีกว่า
เออ
เพราะมันทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแฟนอาจจะยังอยู่คนเดียวอยู่แต่ว่าผมเชื่อว่าในโต๊ะนั้นน่ะทุกคนมีความรักครั้งเก่า
เออ อื
และความรักครั้งเก่ามันก็จบลงไปในแบบไหนแล้วแต่บางแล้วแต่แง่มุมของแต่ละคนนะครับเลยรู้สึกว่าเพลงนี้กระทบใจมากๆแล้วก็ถ้าต้องเลือกเพลงหนึ่งเพลงในค่าย
ม อืมอืม อืม
Spicy Disc ผมก็
ค่ะ
ต้องเลือกเพลงนี้
อ่ะมุมมองความรักตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
ก็เป็นแบบนี้ครับคือคือเราเห็นคนที่เราคนที่เราหวังดีคนที่เรารักหรือคนที่เราเคยเคยใช้เวลาด้วยกัน
เอ้ยแบบนี้เลย อืมอืม อืม
เขามีชีวิตที่ดีเนี่ย
เออเออ
ผมก็จะรู้สึกว่าเออดีจังเลย
อืม
อยู่กับเราเขาอาจจะเป็นอาจจะลำบากกว่านี้ก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออยังดูเหมือนแบบผู้เสียสละไงไม่รู้เนาะพระเอกมากอืมแต่ว่าก็ยังดีใจที่เราได้เคยมีความสุขร่วมกัน
ครับผม ใช่ครับ
ก่อนที่ไปฟังเพลงโฆษณาสักนิดหนึ่งถ้าจะดูเพลงโหลดเพลง
ได้ครับ
ดาวอังคาร
ครับ
ไปเข้าไปที่ไหน
ก็สำหรับแฟนๆรายการ Nation Midnight วันนี้นะครับนอกจากดูตรงนี้แล้วนะครับดาวน์โหลดได้นะคุณมีโทรศัพท์คุณหยิบขึ้นมาเลยดอกจันสี่เก้าหนึ่ง
อ่า เออเออ
ห้าสี่สี่ ห้าสองและกดโทรออกนะครับ
เออ อ๋อถ้าไม่กดโทรออกล่ะ
ก็อยู่เฉยๆครับขอโทษมาดามครับกดโทรออกด้วยครับคุณผู้ชม
<laughs> อ๋ออย่าลืมกดโทรออกนะคะเออโอเคอ่ะทิ้งท้ายด้วยเพลงคนเพลงรักเก่านะคะอีกเวอร์ชันหนึ่งของว่านธนกฤตค่ะ
อย่าลืมครับอย่าลืมครับ เพลงรักเก่าครับ ครับผม
ไปฟังกันเลยค่ะ
นานแล้วใช่ไหมที่เราไม่เจอ นับจากวันนั้นก็ไม่พบกัน ไม่ได้ข่าวคราวของเธอเลยตั้งแต่วันนั้น วันที่เป็นทางแยกของเรา เพลงรักเก่า วันนี้ไม่ได้ทำให้ฉันเศร้าแต่ทำให้นึกถึงเรื่องของเรา คราวนั้น เธอจำได้ไหม ไม่เคยเสียใจ ที่เคยรักเธอ เธอทำให้ฉันเจอความสุขมากมาย เราอาจไม่ใช่คนรักกันแล้ว แต่เราก็เคยรักกันจนถึงวันสุดท้าย ฉันจะจำไว้ เสมอ